สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นในการอ่านไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวงนะครับคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวงของผู้ที่เกิดในราศีพฤษภนะครับผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 15 พฤษภาคมจนถึงวันที่ 14 มิถุนายนนะครับซึ่งเป็นการแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับเป็นการพยากรณ์ดวงคลิปนี้ก็ 9 วันเช่นเดิมนะครับดวงตั้งแต่วันที่ 6 ถึงวันที่ 14 กุมภาพันธ์นะครับซึ่งต่อจากคลิปที่แล้วที่พยากรณ์ไว้ถึงวันที่ 5 กุมภาพันธ์นะครับในเรื่องของการงานการเงินและก็ความรักจากการเปิดไพ่ยิปซี 3 สำรับเช่นเดิมนะครับโดยพอประมาณนะครับขอย้ำนะครับว่าเป็นดวงกว้างๆนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวผู้ใดนะครับคำพยากรณ์จึงมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ได้ตรงกับดวงของผู้ใดเลยก็ได้นะครับก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมนั้น ได้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับขอให้พิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านในแต่ละวันนะครับอะไรถ้าไม่ดีก็ทิ้งไว้ในคลิปนี้นะครับถ้าอะไรถ้าผิดพลาดมาผมหมอยนก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับก็มาดูกันนะครับว่า ชาวราศีพฤษภนะครับดวง 9 วันวันที่ 6 ถึงวันที่ 14 กุมภาพันธ์นี้นะครับกับการเปิดไพ่สำรับแรกนะครับในเรื่องของการงานนะครับซึ่งอธิษฐานขอคำตอบ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะบอกผ่านมาอย่างไพ่ ให้กับชาวราศีพฤษภในเรื่องของการงานในช่วง 9 วันนี้ในรูปแบบใดบ้างนะครับที่จะส่งผลในเรื่องของรายได้รายรับผลประโยชน์ ในทิศทางที่ดีต่อไปนะครับกับไพ่ใบแรกขึ้นมานะครับราชินีถือเหรียญนะครับ Queen of Pentacles นะครับท่านมีคุณภาพศักยภาพในทิศทางที่ดีกับการบริหารจัดการนะครับที่ทั้งความรู้ความสามารถทั้งประสบการณ์ทั้ง เชิงกลยุทธ์ในทิศทางที่ดีนะครับที่มองผลทั้งระยะใกล้และก็ระยะไกลนะครับที่จะให้เกิดผลประโยชน์ผลตอบแทนเข้ามาอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับไม่ว่าท่านจะอยู่ณสถานที่ใดหรือการงานธุรกิจของท่านอยู่ที่ใดนะครับพลังความรู้ความสามารถในการบริหารของท่านก็ส่งผลให้เกิดความสำเร็จเกิดความเติบโตได้ในทิศทางที่ดีอย่างมีคุณภาพนะครับ ไพ่ใบต่อมานะครับ Seven of Swords 7 ดาบนะครับในเรื่องของการ ละเลละลังพะวงอะไรอยู่กับบางสถานการณ์นะครับที่ชาวราศีพฤษภนะครับและก็สร้างโอกาสใหม่ๆนะครับ 1 ไม้เท้า Eight of Wands นะครับ ไพ่ใบต่อมานะครับ Four of Pentacles 4 เหรียญนะครับ แล้วก็เด็ก ถือถ้วย Page of Cups และก็ไพ่ใบพยายามออกมานะครับ The Emperor นะครับความมั่นคงความสำเร็จการบริหารจัดการได้ในทิศทางที่ดี ที่ผลตอบแทนเกิดขึ้นหรือในเรื่องของบางทีที่อาจจะมีการชะลออยู่ในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการปรับเงินเดือนอะไรเกิดขึ้นที่ผ่านมาอาจจะมีการชะงักหรืออะไรที่มันยังไม่เปิดเผยออกมานะครับที่อาจจะได้รับเข้ามาในช่วงนี้ทำให้เกิด ความสำเร็จเกิดขึ้นในทิศทางที่ดีนะครับที่มีการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเกิดขึ้นหรือเรื่องของการเพิ่มระดับเงินเดือนเกิดขึ้นในทิศทางที่ดีราชินีถือไม้เท้านะครับ Queen of Wands แล้วก็ The Lovers นะครับ แล้วก็ไพ่ใบที่9นะครับของชาวราศีพฤษภ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะบอกกล่าวว่าได้ในตำแหน่งที่9 The Sun นะครับก็ถือว่าทิศทางที่ดีนะครับไปใบเลขที่ เลขของไพ่เลข19นะครับในตำแหน่งที่9ของตำแหน่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งเลขมงคลนะครับก็ถือว่าได้ The Sun ขึ้นมาก็ความสำเร็จที่จะนำไปสู่ความสุขสดใสในทิศทางที่ดีนะครับไพ่ใบแรกกับใบที่9นะครับก็ถือว่าทิศทางของความสำเร็จเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีอะไรที่สำเร็จอยู่แล้วนะครับก็มีการบริหารดูแลต่อเนื่องไปในทิศทางที่ดีมีการพัฒนาที่ดียิ่งขึ้นที่จะส่งผลรายได้รายรับผลตอบแทนเข้ามาอย่างมีคุณภาพมากยิ่งขึ้นนะครับก็เป็นโอกาสดีๆของความเจริญเติบโตให้กับชาวราศีพฤษภในช่วง9วันนี้นะครับที่จะนำพาไปสู่ หน้าที่การงานหรือธุรกิจของท่านที่เปี่ยมไปด้วยความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ชีวิตที่สดใสนะครับที่ผ่านมาบางคนนั้นบางที มีการชะเง้อชะงักมีการละล้าละลังลังเลอะไรอยู่กับการเริ่มต้นของ ชาวราศีพฤษภนะครับที่อาจจะมีการทำให้เกิดการชะงักของการที่จะเริ่มต้นอะไรแล้วก็มีการระงับเงินทุนเอาไว้นะครับ ยังไม่กล้าที่จะลงทุนนะครับก็อาจจะทำให้ท่านนั้น ไม่เกิด การเริ่มต้นที่ผ่านมานะครับหรือทำให้เสียเวลาชักช้านะครับแต่ว่าจะมีสิ่งเข้ามาเป็นทำให้ท่านนั้น ในการที่จะเริ่มต้นเหมือนกับเป็นปาฏิหาริย์เกิดขึ้นนะครับออกจากสถานการณ์ความลังเลอะไรขึ้นและก็มีอะไรเข้ามาเป็นจุดประกายพบกับความสดใสกับการได้เรียนรู้อะไรก็มาเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นนะครับหาประสบการณ์อะไรมากยิ่งขึ้นแล้วก็ทำให้ท่านนั้นได้เริ่มต้นกับโอกาสดีๆที่จะไปสู่ของความสำเร็จต่อไปนะครับที่มีการชะงักชะเง้ออะไรที่ผ่านมาไม่กล้านะครับมีการประวงหน้าประวงหลังอยู่แล้วก็ทำให้มีการชะงักอยู่ก็จะกลับมาพบกับ โอกาสดีๆกับการเริ่มต้นที่จะไปสู่ของความสำเร็จเติบโตขึ้นในช่วง 9 วันนี้นะครับท่านได้รับพลังที่ดีนะครับบางคนอาจจะมีการอยากจะทำธุรกิจเกี่ยวกับต่างประเทศนะครับที่อยากจะลงทุนอะไรก็ตามแต่หรือการติดต่อกับชาวต่างชาตินะครับในการทำธุรกิจที่จะเติบโตต่อไปแต่ที่ผ่านมาจะมีการรอชะงัก ก็จะเข้ามาดำเนินการในช่วงนี้นะครับหรือบางคนที่จะได้รับการพิจารณาในเรื่องของตำแหน่ง อาจจะมีการโยกย้ายไปอยู่ในรับตำแหน่งที่เกี่ยวกับต่างประเทศเกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับเพราะท่านมีคุณภาพที่ดีก็ได้รับการประกาศซึ่งบางทีท่านก็อาจจะไม่นึกมาด้วยนะครับที่อาจจะมีเข้ามาเหมือนกับปาฏิหาริย์นะครับที่อยู่ๆก็เกิดขึ้นก็เป็นโอกาสดีๆการสร้างโอกาสดีๆให้เกิดขึ้นในช่วงนี้ในเรื่องของการงานหรือธุรกิจนะครับบางคนนั้นอยู่ในเรื่องของการตัดสินใจที่อาจจะมีเข้ามานะครับบางทีงานเก่างานใหม่เข้ามาทำให้ตัดสินใจในช่วง9วันนี้นะครับคนที่มีงานอยู่แล้วมั่นคงอยู่แล้วนะครับแต่ว่าอาจจะมีงานใหม่ก็มาเสริมเพิ่มเติมทำให้ท่านต้องตัดสินใจเลือกระหว่างงานเก่างานใหม่นั่นเองนะครับในการที่จะเริ่มต้นอะไรมีเข้ามานะครับหรือบางคนที่มีคุณภาพศักยภาพที่ดีพอนะครับมีบริหาร ได้ดีแล้วก็มีเวลาเพียงพอก็อาจจะมีการทำควบคู่ทั้งงานเก่างานใหม่นะครับก็มีโอกาสดีๆคนที่ว่างงานอยู่นะครับบางทีที่มีการรอในเรื่องของการงานมาพอสมควรนะครับก็มีโอกาสที่ถูกหยิบยื่นให้ นะครับเข้ามากับการได้มีงานทำซึ่งบางคนก็อาจจะ ไม่คาดคิดมาก่อนนะครับว่าบางทีที่ผ่านมานั้นก็พยายามอยากจะมีงานหางานนะครับก็มีการทุ่มเทในการเสาะแสวงหามาพอสมควรแต่ไม่เกิดความสำเร็จในเรื่องของการที่จะได้มีงานทำแต่ช่วง9วันนี้นะครับก็เข้ามาอย่างมีคุณค่าในทิศทางที่ดีเหมือนกับปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นอย่างเหลือเชื่อสำหรับบางคนก็ได้นะครับที่มีงานเข้ามาถูกหยิบยื่นมาสร้างโอกาสดีๆให้เกิดขึ้นแล้วก็ทำให้ท่านนั้นจะได้มีรายได้รายรับต่อไปนะครับที่จะไปสู่ของความมั่งมีเงินอุดมสมบูรณ์ต่อไปนั่นเองนะครับกับการเริ่มต้นในช่วง9วันนี้กับการมีงานทำที่ดีๆแล้วก็ไปสู่ชีวิตที่สดใสต่อไปกับความรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ในชีวิตนะครับก็เป็นโอกาสดีๆขึ้นให้กับชาว ราศีพฤษภในช่วง9วันนี้นะครับ แต่ในเรื่องของการงานก็ระมัดระวังด้วยนะครับในช่วง9 วันนี้นะครับที่บางทีชาวราศีพฤษภก็ต้องระมัดระวังกับคนที่ไม่ค่อยพึงประสงค์ดี กับชาวราศีพฤษภสักเท่าไหร่นะครับก็จะมีเข้ามาด้วยซึ่งบางทีนั้นบางคนได้รับโอกาสดีๆนะครับในการที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอะไรที่ดีๆหรือการเริ่มต้นทำธุรกิจอะไรที่ดีๆนะครับที่ผู้หลักผู้ใหญ่นั้นมอบหมายไว้วางใจในทิศทางที่ดีนะครับก็มอบโอกาสดีๆให้แต่อาจจะมีคนที่ไม่พึงประสงค์หรือผู้ที่ไม่ ก้อยปงพอใจหรืออิจฉาตาร้อนอะไรก็แล้วแต่นะครับที่อาจจะมีให้กับชาว ราศีพฤษภได้เช่นกันเพราะฉะนั้นชาวราศีพฤษภก็ต้องใส่ใจด้วยนะครับดูในสิ่งดีๆนะครับระมัดระวังด้วยเพราะบางที ผู้ไม่ประสงค์ดีนี้ก็อาจจะหวังในเรื่องของการที่จะ บั่นทอนในความเจริญเติบโตของท่านได้นะครับอาจจะหวังเลื่อยขาเข้าวี่อะไรบ้างที่อันนี้ก็ต้องใช้ระมัดระวังหรือในเรื่องของการใช้เล่ห์เหลี่ยมอะไรก็มาในการเบียดบังหรือในเรื่องของการช่วงชิงโอกาสดีๆของท่านได้ด้วยเช่นกันอันนี้ก็ให้ระมัดระวังด้วยนะครับมัน ตรวจสอบดูดีๆนะครับก็จะทำให้ท่านมีความปลอดภัยในเรื่องของหน้าที่การงานหรือธุรกิจของท่านนะครับเพราะว่าการที่เราเติบโตรุ่งเรืองนั้นก็มีทั้งคนที่ตกใจและก็มีที่กังคนที่ไม่ตกใจนะครับที่จะเข้ามา ให้กับเราได้เช่นกันยิ่งเห็นเราเจริญเติบโตรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นมากมายเท่าไหร่นะครับก็ยิ่งสร้างคนที่อิจฉาตาร้อนให้เกิดขึ้นได้เช่นกันเท่านั้นนะครับก็อันนี้ก็ดูดีๆด้วยนะครับทีนี้มาดูในเรื่องของการ เงินนะครับของชาวราศีพฤษภนะครับว่าการเงินในช่วง9วันนี้จะ เป็นอย่างไรครับการเปิดไพ่5ใบนะครับ Six of Wands 6ไม้เท้านะครับ Victory ได้รับชัยชนะในเรื่องของการเงินในทิศทางที่ดี The Star นะครับความสมหวังในทิศทางการเงินที่เข้ามาเติมเต็มนะครับใครที่เคยมีปัญหาทางการเงินมันดรอปมันด้อยมัน ติดขัดอะไรก็ตามจะเข้ามาเติมเต็มนะครับแล้วออกจากสถานการณ์นั้น5เหรียญนะครับการออกจากสภาวะของการขาดแคลนเงินนั่นเองนะครับ ไปต่อมา The Tower นะครับสถานการณ์บางอย่างที่อาจจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้นกับชาวราศีพฤษภนะครับไปที่5ใบสุดท้ายนะครับ The Sun นะครับก็ถือว่าชีวิตสดใสนะครับทางการเงินที่เข้ามาให้กับ ชาวราศีพฤษภนะครับเพราะในเรื่องการงานนั้นก็ The Sun ขึ้นมาในตำแหน่งใบสุดท้ายนะครับและก็การเงินก็ขึ้นมาในไพ่ใบสุดท้ายด้วยเช่นกันนะครับก็เป็นสิ่งดีๆทางการเงินนะครับความสำเร็จของการงานที่ได้รับการพัฒนาเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นและก็ส่งผลรายได้ รายรับเข้ามาให้เกิดความอุดมสมบูรณ์ด้วยความเป็น The Sun นะครับในเรื่องของโชคลาภก้อนโตๆก็มีเข้ามาแบบฉับพลันทันด่วนด้วยนะครับสถานการณ์ที่ตอนแรกคิดว่า The Tower ขึ้นมาอะไรที่เข้ามาที่เราไม่คาดคิดนะครับที่เข้ามารวดเร็วนะครับก็กลายเป็น The Sun นะครับที่เข้ามาเติมเต็มในเรื่องของการเงินให้กับชาวราศีพฤษภนะครับในช่วง9วันนี้นะครับโอกาสของการ ได้เงินก้อนโตๆไม่ว่าจะเป็นเงินจากเงินพลุกๆก็ตามกับการมีโชคมีลาภนะครับบางคนก็จะมีได้รางวัลใหญ่เข้ามาก็เป็นโอกาสดีๆนะครับหรือถ้าไม่เกี่ยวกับการถูก เงินได้รับแบบฟลุกๆแบบมีโชคมีลาภก็จะมีคนที่เป็น บุคคลนะครับที่เป็นที่ท่านรักที่ โปรดปรานนะครับที่เขาเคารพต่อท่านก็อาจจะนำมา อาจจะเป็นช่วงของเทศกาล ในวันวาเลนไทน์ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ก็ได้นะครับที่ทำให้คนที่ เคารพรักท่านนั้นนะครับบุตรหลานบริวารหรืออะไรก็ตามนะครับที่อาจจะนำมาเยี่ยมมาเยียนและก็นำของขวัญของกำนันเงินทองที่มีมูลค่าที่ดีนะครับอาจจะนำมาซึ่งบางทีท่านก็อาจจะไม่คาดคิดนะครับก็มาเยี่ยมมาเยียนแล้วก็นำสิ่งดีๆทางการเงินการทองมาให้ก็เป็นโอกาสดีๆนะครับในเรื่องของการเดินทางนะครับที่มีนะครับอาจจะมีคนเดินทางมาเยี่ยมเยียนนะครับแล้วก็มามอบสิ่งดีๆให้กับท่านในช่วงนี้นะครับก็เป็นโอกาสดีๆนะครับหรือเส้นทางทางการเงินที่จะหลั่งไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องที่จะมาเติมเต็มใครที่เคยอยู่ในสภาวะของการเงินที่มันขาดแคลนบั่นทอน ทำให้มีปัญหาทางการเงินขอความช่วยเหลือใครก็ไม่ได้ในที่ผ่านๆมานะครับก็จะทำให้ท่านนั้นได้รับการปรับสมดุลในทิศทางที่ดีเกิดความสมหวังความสำเร็จและก็การเปลี่ยนแปลงนี้ก็เกิดเปลี่ยนแปลงไปในรวดเร็วนะครับในทิศทางที่ดีใครที่มีปัญหาสภาวะขาดแคลนทางการเงินนั้นก็จะมีการเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลันทันด่วนอย่างรวดเร็วในช่วง9วันนี้นะครับแล้วก็ไปสู่เส้นทางของการเงินที่มีความสดใสนั่นเองนะครับเติมเต็ม อย่างอุดมสมบูรณ์ในทิศทางที่มั่งคั่งนะครับก็เป็นโอกาสดีๆทางการเงินนะครับกลับมาเจิดจรัสใครที่การเงินขาดแคลนก็มาเจิดจรัสรุ่งเรืองอีกครั้งทางการเงินนะครับใครที่ไม่มีปัญหาทางการเงินก็มีสิ่งดีๆเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะครับเป็นเศรษฐีอยู่แล้วก็ยิ่งพุ่งขึ้นไปเป็นมหาเศรษฐีนะครับมี น้อยก็จะมีเพิ่มเข้ามามากเพิ่มระดับฐานะทางการเงินให้ดียิ่งขึ้นนั่นเองทีนี้มาดูในเรื่องของความรักของชาวราศีพฤษภบ้างนะครับในช่วง 9 วันนี้นะครับความรักของ ชาวราศีพฤษภกับการเปิดไพ่5ใบเช่นกันนะครับจะเป็นอย่างไรนะครับ The Star เหมือนเรื่องของการเงินเช่นกันนะครับ The Star ขึ้นมานะครับความสำเร็จความสมหวัง ความพึงพอใจที่ดีที่เกิดขึ้นนะครับ Justice สิ่งที่คู่ควรนะครับในเรื่องของความรักบางคนอาจจะมีในเรื่องของเกี่ยวกับกฎหมายการจดทะเบียนสมรสอะไรเกิดขึ้นได้เช่นกันไพ่เดทนะครับ บางคนบางคู่ที่คบใช้ชีวิตคู่กันอยู่อาจจะมีบางสถานการณ์ก็มาทำให้ต้องห่างเหินกันได้ด้วยภาระหน้าที่ในช่วงนี้นะครับทำให้ความรัก นั้นต้องห่างไกลกันเลเวอร์นะครับการทุ่มเทแม้จะห่างไกลกันก็ตามแต่ก็มอบความรู้สึกให้กันในทิศทางที่ความห่วงใยความผูกพันความสัมพันธ์ที่มีต่อกันในทิศทางที่ดีนะครับแม้จะไกลกันแค่ไหนแต่ใจก็ยังถึงกันอยู่เสมอนะครับแล้วก็ไปมา เด็กก่อไปครับหนึ่งไม้เท้านะครับ Eight of Wands ของการเริ่มต้นอะไรดีๆการสร้างโอกาสดีๆการมอบกิจกรรมอะไรดีๆให้กันในช่วงนี้นะครับก็เป็นสิ่งที่ดีๆที่จะเกิดขึ้นนะครับไพ่ใบแรกกับใบสุดท้ายนะครับถ้าว่าไกลในความรักความสัมพันธ์ที่มีปัญหานะครับ ของคู่รักหรือคนคบก็ตามถ้าทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมันรู้สึกด้อยลงไปหรือ drop หรือ down ลงไปนะครับก็จะมีการมาเพิ่มอะไรที่มันเป็นสิ่งที่ดีขึ้นมาสร้างโอกาสดีๆให้เกิดขึ้น เติมกิจกรรมอะไรใหม่ๆมอบความรู้สึกใหม่ๆมอบความรู้สึกที่ดีๆนะครับที่ไม่เคยมีให้กันแล้วก็ทำความเข้าใจกันในทิศทางที่ดีพูดจากันภาษารักภาษาดอกไม้เข้าหากันในทิศทางที่ดีก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นกลับมาฟื้นฟูสู่ของความสุขสดใสความสมหวังในทิศทางที่ดีที่จะคบกันไปหรือใช้ชีวิตคู่กันไปด้วยความสุขเบิกบานในทิศทางที่ดีนะครับอาจจะมาสร้างกิจกรรมอะไรขึ้นเป็นการเติมเต็มพลังความรักให้เกิดขึ้นนะครับแล้วก็สิ่งคู่ควรก็เกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์อย่างมีคุณค่านะครับบางคนนั้นก็จะมีการ ตัดสินใจอะไรเกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับอาจจะ จบสภาวะของความเป็นโสดอย่างถาวรนะครับแล้วก็ไปการเริ่มต้นนะครับบางคนนั้นก็จะมีการจูงไม้จูงมือกันไปจดทะเบียนสมรสนะครับในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับที่จะมีเข้ามาเดือนแห่งความรักนั่นเองนะครับที่จะมาสร้างโอกาสบางคนไม่มีการแต่งงานเกิดขึ้นนะครับแต่ว่าด้วยพลังแห่งความรักก็ไปครับด้วยพลังแห่งความรักด้วยพลังแห่งความเข้าใจนะครับซึ่งกันและกันนะครับก็มีการตกลงปลงใจกันในการที่จะจูงมือจูงไม้กันไปจดทะเบียนสมรสเกิดขึ้นได้ในช่วง9 วันนี้นะครับโดยเฉพาะวันที่14 กุมภาพันธ์นี้นะครับเป็นวันวาเลนไทน์เสียด้วยนะครับซึ่งอาจจะมีการตกลงปลงใจกันถือวันนี้เป็นวันดีนะครับอาจจะไม่มีในเรื่องของการแต่งงานแต่ก็มีการ ตกลงกันไปจดทะเบียนสมรสด้วยพลังแห่งความรักนะครับก็จะเกิดขึ้นในทิศทางที่ดีให้กับชาวราศีพฤษภนะครับก็เรียกว่าจบสภาวะของการเป็นโสดนั่นเองนะครับแม้บางทีที่ผ่านมาก็เดินทางมาด้วยการคบกันนะครับแต่ยังไม่มีอะไรที่มันเป็น ความแน่นอนให้เกิดขึ้นนั่นเองนะครับแต่ที่นี้ก็จะจบสภาวะความไม่แน่ใจนั้นลงนะครับแล้วก็ความเชื่อมั่นกันด้วยการถูกต้องตามหลักนิติธรรมนะครับจดทะเบียนกันถูกต้องนั่นเองก็จะเกิดขึ้นนะครับบางคู่นะครับที่มีชีวิตความรักใช้ชีวิตกันอยู่มานานพอสมควรนะครับสำหรับบางคนนะครับมีการแต่งงานอะไรกันแล้วเรียบร้อยแต่ว่าในเรื่องของการ จดทะเบียนสมรสยังไม่มีนะครับก็จะมีการตัดสินใจขึ้นในช่วง9วันนี้นะครับที่จะจูงไม้จูงมือกันก็เป็นการเริ่มต้นสร้างอะไรดีๆเกิดขึ้นให้แน่นแฟ้นมากกว่าเดิมในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นั่นเองนะครับบางทีก็ใช้ชีวิตคู่กันไม่มีทะเบียนสมรสก็เหมือนรู้สึกลอยๆนะครับที่อะไรมันไม่มั่นคงนั่นเองก็อาจจะมีการตัดสินใจกันจูงมือกันไปให้มั่นคงยิ่งกว่าเดิมนั่นเองนะครับก็เกิดขึ้นในสถานการณ์ของคนที่ใช้ชีวิตคู่อยู่นะครับแม้จะแต่งงานมานานแล้วก็ตามแต่ยังไม่มีในเรื่องของการจดทะเบียนสมรสนั่นเองนะครับส่วนคนโสดนะครับคนโสด บางคนก็ยังมี กำแพงหรือเลือกเยอะเลือกสเปคไม่ถูกใจอะไรง่ายๆนะครับก็ยังไม่มีความรักความสัมพันธ์เข้ามานะครับก็ยังอยู่แบบโสดๆต่อไปนั่นเองนะครับบางคนที่ผ่านมาอาจจะมีการผิดหวังในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับช่วง9วันนี้ก็ยังอยู่ในช่วงของการ ฟื้นตัวนะครับปรับสภาพร่างกายจิตใจให้เกิดความสมดุลขึ้นเพื่อสร้างพลังให้เข้มแข็งขึ้นแล้วก็ค่อยว่ากันใหม่ในเรื่องของความรักต่อไปในอนาคตนั่นเองนะครับแต่ช่วง9วันนี้ก็ใช้เวลาอยู่กับการ พักรักษาจิตใจนะครับเพราะบางคนนั้นอาจจะเพิ่งจบสถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์มาหมาดๆใหม่ๆได้เช่นกันนะครับแล้วก็มาเริ่ม ปรับสมดุลร่างกายจิตใจของตัวเองนะครับส่วนบางคนนะครับก็มีโอกาสความรักเกิดขึ้นได้เช่นกัน ในช่วง9วันนี้นะครับอาจจะมาจากเส้นสายการงานนะครับหรือมีการเดินทางอะไรเกิดขึ้นนะครับที่บางคนก็เดินทางไปต่างถิ่นต่างพื้นที่หรือเดินทางไปต่างประเทศได้ด้วยนะครับที่มีก็มานะครับก็ทำให้ไปพบกับใครสักคนหนึ่งแล้วก็เกิดความรักความผูกพันขึ้นอาจจะด้วยหน้าที่การงานทำให้มาพบกันนะครับหรือการเดินทางทำให้เกิดความรักขึ้นแล้วก็มอบความรู้สึกดีๆต่อไปที่จะกลายเป็นความรักที่ดีในอนาคตนะครับก็เป็นโอกาสดีๆที่จะเกิดขึ้นส่วนคู่รักบางคู่บางท่านนะครับในช่วง9วันนี้ก็อาจจะมีสถานการณ์ของการงาน นะครับที่ทำให้ต้องรับภาระหน้าที่ในต่างถิ่นต่างพื้นที่จำเป็นต้องเดินทางให้เหินห่างกันอย่างที่กล่าวมาตอนแต่เบื้องต้นนะครับอาจจะทำให้เหินห่างกันแต่ว่าความเหินห่างนั้นไม่ได้ทำให้จิตใจห่างนะครับก็จิตใจผูกพันต่อเนื่องกันอยู่เสมอก็สร้างความรู้สึกดีๆถึงกันนะครับก็แม้จะตัวห่างแต่ใจแนบแน่นนะครับนี่ก็คือพลังความรักของชาวราศีพฤษภนะครับและก็ทั้งหมดนี้ในเรื่องของการงานการเงินและก็ความรักโดยพอประมาณนี้นะครับช่วงวันที่6ถึงวันที่14กุมภาพันธ์นี้ของชาวราศีพฤษภนะครับก็ขอให้ชาวราศีพฤษภทุกท่านมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ